สวัสดีวันพฤหัสบดีจ้า
ไมค์พิรัชต์น้ำตาคลอย้ำเจตนาไม่ได้ต้องการพรากลูกจากแม่ แค่อยากเป็นพ่อด้วยกฎหมายและปกครองร่วมเท่านั้น สาวงาม 30 คนสุดท้าย Miss Universe Thailand 2020 ทัวร์รอบกรุงไหว้พระขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของไทย ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Pop News Daily อยู่กับ Aim Satida และก็อู๋ธีรยุทธ์รวมถึงแสดงความยินดีกับเศรษฐีทุกคนด้วยค่ะ
ครับผมดีนะงวดที่ผ่านมาพี่ไม่ได้ตาม
แต่ว่าไม่ใช่พวกเราทั้งสองคนนั่นเอง
เนื่องจากว่าเราเจ็บจากงวดวันที่1มาแล้วไง
ก็เลยพักซะบ้างนะ
9999 997 เนี่ยพอก่อนนะฮะอ่ะไปดูกันที่ข่าวบันเทิงคือช่วงนี้ต้องบอกว่าข่าวในวงการบันเทิงของเรานี่
ค่ะ
top form และก็เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวคือไล่มาเลยตั้งแต่สัปดาห์โน้นเนี่ยจะมีคุณธัญญาน้องอิงอิงใช่ไหมแล้วก็มีพี่สอนราม
พี่เป๊กพี่ธัญญาค่ะ พี่ติ๊ก
แล้วก็คุณติ๊กนะครับมาถึงสัปดาห์นี้เรื่องราวของคุณไม้พิรัตน์แล้วก็ซาร่าคาซิงกินีนั่นเองนะครับคือเนื่องจากว่าคุณไม้เนี่ยเขาต้องการสิทธิ์ปกครองลูกตามกฎหมายนะครับคือ
ค่ะ
เขาออกมาตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยมีชื่อในสูจิบัตรเท่านั้นนะฮะของน้องแม็กซ์เวลล์
แต่ไม่ได้เซ็นรับรองบุตร
ใช่ตรงนี้ยังไม่ได้เซ็นนะฮะคือตอนนี้เนี่ยต้องการตรงจุดนี้เนื่องจากว่าก็มีการยื่นคำร้องต่อศาลไปนะครับเมื่อวานนี้คุณซาร่าไปออกรายการดังช่องหนึ่งบอกว่าไม่พอใจนะฮะที่คุณไม้เนี่ยไม่ยอมคุยกันก่อนแต่กลับส่งหมายศาลมาเลยรวมถึงฝั่ง
ค่ะ
ของคุณไม้เนี่ยเขาขอลดคุณภาพชีวิตลูก
ค่ะ
เนื่องจากว่าอาจจะมีเรื่องของผลกระทบจากโควิด -19 ด้วยคุณไม้เองเขาโกอินเตอร์ที่จีนในช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาแน่นอนรายได้หดนะครับก็กระทบเต็มๆนะฮะก็เลยตัดสินใจพาน้องแม็กเวลเนี่ยย้ายจากกรุงเทพไปอยู่ภูเก็ตนะฮะซึ่งเย็นเมื่อวานนี้คุณไม้ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงเป็นชั่วโมงเหมือนกันชี้แจงกรณีที่
อืม
คนสงสัยว่าเนี่ยตนเองคิดจะพรากลูกจากแม่หรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ต้องการแบบนั้นแค่ขอปกครองร่วมเท่านั้นเองนะครับคือการเซ็นรับรองบุตรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกชายก็อายุ6 ขวบกว่าๆแล้วอีกทั้งเรื่องขอลดค่าใช้จ่ายเนี่ยแล้วก็การย้ายโรงเรียนคือมันก็มีตาราง Excel ออกมาว่าค่าเทอมที่คุณไม้ส่งเสียเนี่ยนะฮะรวมทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆที่ให้ซาร่าต่อเดือนเนี่ยรวมๆแล้วก็เป็น10 ล้านเหมือนกันนะครับตลอดเกือบๆ7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็สำหรับเรื่องโรงเรียนเขาชี้แจงนะฮะบอกว่าคือจากเดิมโรงเรียนนานาชาติเนี่ยก็มีการไปดูโรงเรียนที่อาจจะไม่ได้เป็นนานาชาติแต่ว่าก็เป็นคุณภาพเหมือนกัน
ก็คือลดจากประมาณปีหนึ่ง800,000 บาทเหลือปีละประมาณ
ครับ
150,000 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ
หายไปเยอะนะฮะ
อืม
ส่วนเรื่องที่พักอันนี้ก็เป็นประเด็นพอสมควรเลยเพราะว่าคุณซาร่าเนี่ยบอกว่า ก่อนหน้านี้อยู่คอนโดของพี่ชายคุณไม้
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนถูก เขาว่าบีบนะคือผมไม่ได้พูดเองนะ
ค่ะ ก็คือให้ออก
เขาว่าบีบให้ออกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยื่นข้อเสนอว่าจะย้ายคุณซาร่าเนี่ยไปอยู่ในห้องพักขนาด22ตารางเมตรราคาเดือนละ 4,000
ก็คือ ห้องพักที่มันใกล้กับโรงเรียนก็เข้าใจนะเพราะว่าถ้าย้ายโรงเรียนก็อาจจะต้องย้ายที่พักด้วยอะไรแบบนี้
ซึ่งคุณซาร่าก็บอกว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องไปอยู่ห้องขนาด22ตารางเมตรเนี่ยเขายอมกลับภูเก็ตซึ่งบ้านตรงนั้นเนี่ยมันมีที่วิ่งเล่นของน้องแม็กเวลด้วย
ให้แม็กซ์เวลได้วิ่งเล่นค่ะ
สุดท้ายนี้คุณไม้บอกขอโทษคนรอบข้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ขอร้องว่าอย่าด่าไปถึงครอบครัวอีกเลยนะครับบอกว่าที่ตรงนี้ยังเป็นของน้องแม็กซ์เวลเสมอครับ
ก็คือผมไปยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ยคือแค่เพื่อได้สิทธิ์ บิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็อำนาจในสิทธิปกครองร่วม อำนาจในสิทธิปกครองร่วมเนี่ยหมายถึงแค่ปกครองร่วมครับผมไม่ใช่เป็นสิทธิปกครองแต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคำว่าพรากลูกเนี่ยผมคิดว่า มัน ไม่น่าจะมาใช้ ในกรณีนี้ได้เขาเรียกว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อน คือการไปเจอของผมเนี่ยคือการต้องไป ดักเจอ ที่โรงเรียน หรือไปที่ใต้คอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าคุยกันเองได้ มีใครอยากขึ้นศาลบ้างอะครับ มีใครอยากจะต้องมาออกสื่อที่ผมไม่พูดมาโดยตลอดเวลาระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะผมอยากมาพูดวันนี้เหรอครับเรื่องโรงเรียนเนี่ย ถ้าจ่ายปีละ800,000 900,000ต่อปีเนี่ยมันไม่ไหวหรอก แล้วอาชีพดารามันก็ไม่ได้แบบว่ามั่นคงแบบว่าเป็นอะไรที่ตายตัวถ้าวันหนึ่งผมไม่มีงานขึ้นมาล่ะ จะทำยังไงจะจ่ายไหวไหม800,000นี้ผมก็บอกว่าอ่ะงั้นเรื่องโรงเรียนเนี่ย หาที่อื่นดู เรามาลองหาที่อื่นดูกันผมก็ไปทำกันบ้านมาให้ ผมก็เอา เวลาว่างของผมเนี่ย ไปเดินสายดูโรงเรียน
ก็เข้าใจต้องบอกว่าเข้าใจทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายเลยจริงนะพี่อู๋มันพูดยากจริงๆอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่เรื่องของการสื่อสารด้วยหนึ่งหลักๆเลยแล้วก็คงจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของคุณไม้ที่แบบว่าเขาบอกเขาไปเจอที่สนามบินนะปรากฏว่าอ้าวไม่เจอเนื่องจากว่าเหมือนแบบมีการบอกวันที่ไม่ตรงกับไฟล์บินจริงๆอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นชนวนนะฮะ
คือ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คือทางฝั่งทนายของฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดคุณไม้จะมาเซ็นรับรองบุตรหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำวีซ่าการบินไปต่างประเทศมันจะยากมากเพราะว่าจะต้องเซ็นทั้งคู่แล้วคุณไม้เองทำงานที่จีนอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากลำบากเหมือนกัน
คือถึงขั้นที่ว่าชาวเน็ตบางคนบอกว่าตอนนี้
อืม
น้องเหมือนแบบฝ่ายหญิงก็อ่ะเอาน้องแม็กเวลเป็นตัวประกันคือไอการที่เราเคยได้และตอนนี้มันลดลงอะไรแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็
ค่ะ อืม ถูกต้องรอ
คุณไม้เองเขาบอกชัดเจนนะเขาอยากจะเคลียร์หลังบ้านคือเขาไม่ได้อยากจะออกมาแถลงอะไรกันแบบนี้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะฮะ
ค่ะ ก็เดี๋ยว เอ็มว่ารอติดตามแล้วกันนะคะ
ครับผม
ไปต่อดีกว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะมาสดชื่นกันบ้างกับ30 สาวงามนะคะจากเวที
ฮะ
Miss Universe Thailand 2020 นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะเขาก็ได้ไปทัวร์รอบกรุงกันนะคะ
สวยมากยืนเรียงกันแบบว่าชุดไทยด้วย
สวยเป็นไง นะนี่คือการทัวร์รอบกรุงนะคะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองถือว่าเป็นธรรมเนียมที่จัดขึ้นมาทุกปีเลยนะคะ
ครับ
ก็ไป ทัวร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคู่บ้านคู่เมืองรอบกรุงเทพมหานครนะคะ พร้อมทางเยี่ยมชมสถานที่สำคัญ แล้วก็สิ่งสวยงามของเมืองกรุงด้วย ทั้ง 30 สาวงามค่ะ ก็ได้มีการป้องกันนะ มีการสวม face shield เรียบร้อยเลย มาในชุดไทยจิตรลดานั่นเองค่ะ ก็โอ้โห ทุกคนนะก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยด้านวีนาเองนะคะ หลายคนก็มีเชอเอมอีกคนหนึ่งที่ใส่ชุดสีแดงมาเลยนะคะ
ฮะ
ต่อด้วยสักการะนะคะศาลพรหมที่แยกราชประสงค์นั่นเอง ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนนางงามหลาย ๆ คนไปให้กำลังใจตลอดกิจกรรมเลยอะลองฟังกันดูค่ะ
อย่างใกล้ชิดทีเดียวนะสำหรับนางงามทั้งหลายนะครับ30
ใช่ค่ะ
คนย้ำกันอีกครั้งหนึ่งรอบชุดว่ายน้ำ
คุณก็ย้ำแต่ชุดว่ายน้ำ
24 กันยายนไม่เราจะต้องดูไง อ่ะ23 ขออภัยผมจำวันผิดแต่ถ้าดูไม่ทันรีรันกันได้นะครับอ่ะไปดูกันต่อที่เรื่องราวของคู่นี้คุณหญิงรัฐาแล้วก็คุณตุลตุลยเทพกันด้วยนะครับก็มีข่าวว่าเนี่ยทั้งคู่จะแต่งงานกันช่วงปีหน้า
23 กันยายนนะคะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ เขามี plan กันเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วนะฮะมีการเจอกันของทั้งสองบ้านนะครับแต่ว่าฤกษ์งามยามดีเนี่ยเขาบอกไม่ได้ดูอะไรส่วนตัวคุณหญิงบอกว่าแม่น้อยเนี่ยให้เพิ่ม skill การทำอาหารแล้วก็การเป็น <laughs> แม่ศรีเรือนเข้าไปนะฮะพอถามถึงเรื่องฝีมือการทำอาหารเนี่ยคุณตุลบอกว่าไงรู้ไหมฮะ
ค่ะ
คุณหญิงทำข้าวหน้าเนื้ออร่อยมากส่วนเมนูอื่นไม่ต้องพูดถึง
อืม จุดจุดจุดไว้เหรอ
นะครับ ไม่รู้ว่าอร่อยจนพูดไม่ออกหรือยังไงนะฮะนอกจากนี้เนี่ยทั้งคู่บอกด้วยว่าซื้อคอนโดเอาไว้ด้วยกันนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเรือนหอแต่เอาเข้าจริงเนี่ยพอแต่งงานปุ๊บก็คงจะย้ายเข้าบ้านฝ่ายชายนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็ plan ว่าอาจจะเป็นปีหน้าแต่เป็นช่วงไหนก็ต้องดูกันอีกทีค่ะ
จริงๆ3 ปีคือพร้อมหรือยังคู่เรา
ถามว่าพร้อมไหมมันผมว่าการแต่งงานมัน ไม่เป็นอะไรอะเป็นจุดเริ่มต้นเหรอ
จุดจบ
จุด
จุดเริ่มต้นก็ได้
ควรพร้อมไหมเนี่ยจุดจบ
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นจริงๆถ้าถามหญิงงานด้วยเราก็อายุเท่านี้แล้วเนาะคือเราคิดว่ามันให้เป็นความอบอุ่นเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยหญิงว่าน่าจะแบบ meaningful สำหรับหญิงมากกว่าเพราะว่าตัวหญิงเองก็ อยู่กับคุณแม่มาตลอดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นภาพแบบอยู่ด้วยกันทั้งครอบครัวทั้งครอบครัวพี่เขากับเราอะไรเงี้ยไม่
ตอนนี้หัดอะไรได้แล้วมั้งนะ
ทำกับข้าวได้แล้วนะ
อาทิเช่น
เอาล่าสุดเลยครับหม้อทอดไร้น้ำมันทำไมนะ
ข้าวหน้า
เอาไก่ใส่
เหมือนไม่รอดดูจากหน้าแล้วเหมือนไม่รอดเลย
แต่ อุปกรณ์ไฟฟ้าบางทีมันคาดเดาไม่ได้แต่ว่าเราตั้งเตาใส่กระทะเราทำข้าวหน้าเนื้ออร่อย
ก็ดูเป็นคู่ที่น่ารักลงตัวมาก ๆ เลยนะ
ดูสายตาของพี่หญิงแล้วแบบน่ากลัวเหมือนกันนะฮะค่ำคืนนี้ติดตามกันด้วยนะครับกาลครั้งหนึ่งรักของเรานะฮะ 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง PPTV HD นะครับวันนี้เอ็มอูไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ